สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Battle Royale ปะวะ เกมใหม่นะที่เพิ่งเปิดให้ทดลองเล่นนะฮะ ผมรู้ว่าคุณกำลังคิดว่าผมอาจจะพูดถึง Hyperscape แต่ไม่ใช่นะฮะ จริงๆ ผมอยากให้ Ubisoft เปิดทดลองในประเทศไทยเหมือนกันนะ แต่แน่เขาไม่มีนะฮะขี้เกียจมุด วี พี เอ็น ไปเล่น วันนี้เราอยู่กันกับ King Crabs นะฮะ เป็นปูหนึ่งในสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลที่ผมไม่สามารถกินได้นะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาแนวไหนนะ แต่ว่าเท่าที่ผมเคยได้ข่าวมาเนี่ย รู้สึกว่ามันไปโผล่ใน เอ็ม วี เพลงเพลงหนึ่งแล้วก็เห็นว่าเขาจะทำมาเป็นโปรเจกต์เกมนะ ที่เป็นเกมแนว Battle Royale หรือ Survivor นี่แหละ ที่คุณเล่นเป็นปูนะฮะ แล้วก็เก็บปืนเก็บอาวุธแล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะ โอเค ไม่รอช้านะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย สรุปแล้วเกมนี้มันไม่ใช่ Battle Royale แบบที่ผมคิดสักเท่าไหร่นะฮะ เกมนี้มันเหมือนกับหนอนนั่นแหละ หรือว่างูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน popular เมื่อ สามสี่ ปีแล้ว แต่ผมก็เดาว่ายังมีหลายๆคนที่ยังเล่นอยู่ แล้วก็ชอบเกมแนวนั้นอยู่นะฮะ มีกันอยู่ หกสิบ กว่าคนนะฮะ ตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้า แล้ว ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ๆผมมาห้องแบบนี้ได้ยังไง แล้วผมกำลังจะโดนปูน้อยพวกนี้ฆ่าตายห่า แล้วปูตัวใหญ่ที่ไม่ใช่ player ก็กำลังจะฆ่าผม what the fuck มาก ตอนแรกผมนึกว่าเราจะต้องโดดลงมาจากเครื่องบินแล้วก็ลงจุดไหนสักอย่างหาปืนหาเกราะนะ แต่ไม่ใช่ฮะ <laughs> มันคือหนอนหรืองูหรือเกมอะไรก็แล้วแต่ที่ผมก็นึกชื่อไม่ออกนะ แต่ว่าเอาเถอะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าผมจะกลายร่างเป็น oh my god พวกนั้นมันสู้อะไรของมันอยู่กันตรงนั้นวะน่ะ เราจะมีชีวิตรอดกันได้นานเท่าไหร่ แล้วก็เป็นปูที่แข็งแรงและตัวใหญ่ขนาดไหนนะฮะ คือตอนแรกเนี่ย เท่าที่ผมเห็นเนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่าเราถือปืนหรือว่าถือดาบ หรืออาวุธอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ได้มากกว่านี้ด้วยนะฮะ แต่หลักๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือผมค่อนข้างจะมือเปล่าเลย แล้วก็ไล่ตบปูตัวเล็กไปก่อนนะฮะ ปูตัวใหญ่ผมยังไม่กล้าตบยังไงไม่รู้ control ก็ง่ายนะฮะ ใช้เมาส์แล้วก็จี้ไปยังจุดที่คุณอยากจะไปนะฮะ แล้วก็กด double click เพื่อใช้ stamina นั่นเอง หลักๆแล้วผมคงต้องคงต้องหาปืนนะ แต่ให้ตายเถอะ แม่งผู้เล่นก็อยู่แถวนี้ด้วยนะ เมื่อไหร่ผมจะตัวใหญ่วะเนี่ย Holy shit Oh my god Oh my god มีขวานด้วย Holy shit โอ้มันหมุนอ่ะ มันควง Oh my god อะไรวะเนี่ย Holy shit ผมไม่ได้โดนหนึ่งใน top สิบฆ่าด้วยนะ แต่คือแบบแม่งโหดมากเลย แม่งตัวใหญ่กว่าเยอะเลย โอเค เอาใหม่ หรือว่าแล้วก็เลื่อนแรงด้วย Holy shit ผมไม่รู้นะว่า เกมประเภทเนี้ย หลักๆแล้วมันมีเรื่องของโปรไฟล์เรื่องของ เอ่อการเก็บเลเวลเพื่อที่จะเออผมคิดอยู่ว่ามันน่าจะมีเรื่องของการอ่า micro transaction เข้ามาเกี่ยวด้วยนะ โอ้ผมเปลี่ยน ร่างปูได้ด้วย โอ้ แล้วแต่ละคนก็มีเลือดมี อ่า status ที่ต่างกันด้วย มี skill ด้วยอีกต่างหากนะ holy shit นี่มันยกระดับ ของเกมประเภทเอ่อ survivor แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ เพราะก่อนหน้านี้มันก็แค่มีแบบงูเลื้อยไปเลื้อยมากินเศษเล็กเศษน้อยนะฮะ แล้วก็มีตัดถัดหน้ากันเพื่อให้เอ่อเขาเรียกอะไรฆ่าศัตรูฆ่าผู้เล่นคนอื่นนะ แล้วก็ อ่ากิน ทรัพยากรที่ผู้เล่นคนนั้นเขาสะสมกันมานะ แต่ให้ตายเถอะพอเป็นปูแล้วชีวิตแปลกๆฮะ <laughs> โดยเฉพาะปูที่ สะสม แบบของอย่างอื่นได้ด้วยนะ แล้วทำไมผมเกิดมาท่ามกลางผู้เล่นเลยวะ King Crab อย่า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 อะไรกับกูนะ King Crab ให้กู up level หน่อยให้กูแบบ เก็บนู่นเก็บนี่หน่อย การหาอาวุธก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เมื่อกี้เหมือนผมจะได้โล่มาเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยนะฮะมันน่าจะมีเรื่องของฮิตบอกอยู่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งหมดกี่ฮิตนะ แล้วก็ holy shit oh my god that crab มันตัวใหญ่ยังวะ ดีสุดของผมคือกิ่งไม้อะ oh my god โอ้ยไม่มีขวานอย่าไปสู้กับมันลูกอย่าไปสู้กับมัน โอ้ย shit ปูถือขวานอะยังหลอนจากตาที่แล้วไม่หายเลย คิดตัวเล็กตัวน้อยกัน เอ้ยคนจีนเหรอมามึงปูจีน ปูจีน เอ้ยขอฆ่าสักตัวหนึ่งอย่าแย่งคิว โอเค ถือว่าผมประสบ ความสำเร็จที่ผมต้องการแล้ว <laughs> ผมแค่ต้องการแค่นี้จริงๆ แค่อย่างน้อยแบบเออ สามารถฆ่าผู้เล่นได้สักคนหนึ่งก็พอ เฮ้ยปูตัวนี้ใส่หมวกคริสต์มาสด้วยแบบ มีหมวก fancy fancy มึง ไอชื่อตัวเลข มึงโดน Oh my god that crab มึงไม่หนีอย่างงี้มึงโดนนะ โอ้ยเชฟอย่าวิ่งไปท่ามกลาง <laughs> โอ้โหพญาพญาปูสู้กันอยู่ แล้วทำไมมันกระจุกกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้minimap มันขยายใหญ่มากเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมว่าตอนนี้มันเล็กเหลือเกิน เอ่อผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเล่นกันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะฮะแต่หลักๆแล้วผมรู้สึกว่า Internet Connection มันมันมีปัญหาจริงๆแล้วเรื่องเสียง audio เนี่ย คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเสียงมันหายหายๆบ้าง แต่มันหายจริงฮะ โอ้ผมได้อีโต้ เอาสิมึงมึงจะรอกูเหรอ กูปูถืออีโต้เลยนะ มึงจะไปไหนมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอมึงคิดว่าจะรอดเหรอ กูปูถืออีโต้แล้วมึง เอาดิมึง เอาดิมึง oh my god กุ้ง Holy shit มีกุ้ง lobster ด้วยเกมนี้แม่ง beyond โอ้ มีดาบ saber โอ้พวกตัวเล็กๆที่ผมไม่ต้องโจมตีนี่คืออ่าค่า durability ของดาบผมไม่ลดเลยนะ โอเค เอาดิมึง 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 เย้ โอ้มีคนไทยด้วยนะอยู่อันดับแปดหำน้อย <laughs> โอ้ย shit เกมอย่างเงี้ยมีคนไทยเล่นด้วยเหรอวะ เอาละผม โอ้ shit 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 ไม่เอา ยังไม่ต้องการ ยังไม่ต้องการ war กับตัวใหญ่ๆขอร้อง ขอรังแกพวกตัวเล็กๆดีกว่า โอ้อย่าเร่งอย่าเร่งความเร็วอย่าเร่งความเร็วอย่างนั้นอย่าเร่งความเร็วอย่างนั้นอย่าเร่งความเร็วอย่างนั้น โอ้ย shit อย่าอย่าทำกู ปล่อยกูไปเถอะเบาคิงอย่าทำกู โอ้ shit audio มันหายอะหายบ่อยเหลือเกินโอ้แล้วกุ้งนั่นตัวไอ้ปูนั่นตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้ผู้เล่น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  โอ้ shit ปูตัวนั้นแม่งถืออีโต้ด้วยโอ้แล้วปูตัวนี้ถือไส้กรอก what the fuck <laughs> โอ้แล้ว audio fuck up มากเลยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ผมต้องหาที่ที่สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนละผมตอนนี้มีแต้มอยู่เท่าไหร่อะดูยังไงนะวะหนึ่งหมื่นสามพันกับอีกห้าสิบใช่ไหมอันนั้นคือแต้มผมใช่ไหม โอ้อันดับสิบนี่มีทั้งสามหมื่นแต้มเลยโอ้ what the fuck holy shit กุ้ง lobster oh my god นั่นเต่าตัวใหญ่มาก โคตรเต่า โอ้ shit เต่าแม่งตีมได้ด้วยโอ้ shit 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 อีโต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  player หนึ่งสองสี่สี่มึงจะเอาเหรอ เอ้ยพวกมึงพวกมึงสกูสกู เอาดิ เอาเลยวะเอาเลยวะเอาเลยวะ เอาเลยวะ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  เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังเลยโอ้ผมติด critical ล่วงอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ What the fuck มันคืออะไรอ่ะ มันทำให้ผม flip ได้ด้วยอ่ะ What the fuck is that <laughs> เออโอเค แสดงว่าบางตัวมันมี skill นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะอยู่ที่การใช้ skill ด้วยอีกหนึ่งอย่างในทฤษฎีในการต่อสู้นะ What the fuck is this game มีกาชาแบบนี้ด้วยเหรอโอ้เหมือนผมจะมี skill charge speed ด้วยนะฮะ ตอนแรกผมก็เห็นอยู่แหละว่ามันมีขึ้น S ด้านล่างนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรนะ โอเค ผมมีหมวกใหม่แล้วนะที่ลด damage ที่ได้รับลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือแม่ง เหมือนจะกาชาด้วย แล้วก็ pay to win ด้วยนะฮะ ก็ยกระดับขึ้นไปอีกนะฮะ เกี่ยวกับเกมพวก Survivor ที่แบบรวบรวม material หรือว่าทรัพยากรต่างๆ ภายใน map อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห อันดับต่ำสุดนี่คือ สี่หมื่น กว่าแต้มเลยเหรอวะ ถ้ากูอยากจะขึ้น scoreboard ทั้งทีนี่ กูจะต้องเล่นนานกี่ชั่วโมงวะเนี่ยผมตีกับตัวอะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ย Holy shit อย่านะ ชาไข่มุก อย่าอย่าอย่าสู้กูเลย ชาไข่มุก ชาไข่มุกปล่อยกูโตเถอะ โอ้ shit shit ขอโทษ กูไม่อยากสู้กับมึง Oh my god เต็มไปด้วย อย่า อย่าทำกู ปูเสฉวน <laughs> ไม่เคยเกิดมาจะคิดว่าจะต้องตะโกนอะไรแบบนี้ อย่าทำกูนะปูเสฉวน Oh my god โลกในท้องทะเลแม่งโหดร้ายอ่า มันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นมีด มีดพก มีดปอกผลไม้อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค better than nothing นะฮะ โอ้ย shit กูขอโทษ บิ๊กเบา ขอโทษ กูขอโทษ กูผิดไปแล้ว อย่าทำกูเลย อ้า ชีวิตสัตว์น้ำทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้ แล้วหลักคือ ถ้าจะให้ มัน progressive นะฮะ ในการเล่นก็ควรจะ เก็บเหรียญไปด้วยนะฮะ ตามฉากต่างๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอ่อเอาไปซื้อเปิดกาชานะฮะ นี่มันปูประเภทไหนวะเนี่ยโอเค damage ผมโหดมากเลย เพราะผมถือมีดพกอยู่ แต่ตอนนี้หมดละ โอเค ผม flip มันได้ด้วยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ผมถึง flip มันได้ oh my god ไอปูจีนนี่ถึกเหลือเกิน สีม่วงด้วย ผมน่าจะต้องกด spacebar มันในการใช้ โอ้ ใช่จริงๆนะ oh my god so fast boy ผมรู้สึกว่าแต้มมัน พวกมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ตัวมันใหญ่มาก โอเค นี่ไม้ ไม้ ไม้ ไม้ตบ ที่เป็นรูปมือนะ What the fuck <laughs> แต่ผมเดาว่ามี damage เยอะ อ๋อ durability ของอาวุธมันเยอะนะฮะ เสียงแม่งวิบมากเลย แวบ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 ถ้า connection มันดีอ่ะ มันผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งนะ แต่ว่าหลักๆตอนนี้แล้วเนี่ย การกดการอะไรมันผมยังรู้สึกว่ามันต้องการอินเทอร์เน็ตที่สูงพอสมควรนะฮะ หรือไม่ก็มันไม่มีเซิร์ฟเวอร์รองรับแถวนี้จริงๆนะ Oh my god มันชื่ออะไรวะ ไทย ไทยบาวเหรอ มึงจะคนไทยหรือมึงจะคนจีนมาเนี่ย มึงเอาไงเนี่ย โอเค นั่นถือเป็นทั้งหมดของ King Crabs นะฮะ ก็ <sighs> เป็นเกมแนว Survivor นะ ไม่เชิงว่า Battle Royale สักเท่าไหร่ ก็ใครที่สนใจตอนนี้เกมเปิดทดลอง beta อยู่บน Steam นะฮะ ก็ไปโหลดมาทดลองเล่นกันฟรีๆได้นะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวไงเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ